สบายด
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายีดี พ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีมื้อนี้กับบ่าวแพงก็มาแจ้ง
ทุกคนเด้ อ ค่ะ
ข่าวดีอีกเนาะครอบครัวบ่าวแพง น้องวันใหม่นี่ยิ้มเป้ยเป้ย ข่าวดีก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางประเทศไทยพี่น้อง บ่าวแพงขออนุญาตห้องคุณพ่อเนาะคุณพ่อสุเนศเนาะทองคำเนาะ ผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์เนาะคู่กาฬสินธุ์พี่น้อง ผู้จัดการ เนาะจังได้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆเนาะที่เมตตากรุณาครอบครัวบ่าวแพงโอนเงินมาให้ใส่เบื้องต้น 3,000 บาท ลูกก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ 3,000 บาทพี่น้อง
ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ
เนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็งเด้
จังได๋
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
อ
ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะที่เมตตาครอบครัวบ่าวแพง โอนเงินมาให้ 3,000 บาทให้ใช้จ่ายเนาะจังไดก็ขอให้พ่อสุขภาพเข้มแข็งเนาะอยู่ดีมีแฮง ทั้งลูกก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะ มีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อเนาะ
แม่น
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะทั้งพ่อก็ได้ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเนาะวันใหม่
หาเงินหาคำก็ให้ร่ำให้รวยให้ได้ให้มานเนาะพี่น้อง
แม่น แม่น จังไดก็ วันใหม่เว้าดูขอบคุณพ่อไว้
ขอบคุณพ่อเด้อ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ
ที่โอนเงินมาให้
ที่คุณโอนเงินมาให้
ที่เมตตาครอบครัวบ่าวแพง
ที่เบียจ้าคุณมาแพง
เว้าก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ยวันใหม่ก็ได้
ว่าเขาเป็น
ตะกี้คือเว้าเป็น ดีใจบ่
ใจ
ดีใจแฮงบ่
โดย
เฮ็ดแนวใด
เฮ็ดได้
กับใจขอบใจเมตตา
ไปงามๆไว้
ขอบใจเมตตา
ไปงามๆไว้
ว่าก็บ่เป็น
ไปงามๆจังใดก็ ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อเนาะเพิ่นเป็นผู้จัดการ อิหยังก็
หาโคตร
สหกรณ์ออมทรัพย์เนาะพี่น้อง เป็นผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์คู่กาฬสินธุ์ จังใดก็ให้สุขภาพเข้มแข็งเนาะบ่าวแพงก็ดีใจหลายเนาะที่ว่า มีผู้ใหญ่ใจดีมาซอยเหลือบ่าวแพงในเบื้องต้นกะ บ่าวแพงกะมีแนวอยากได้เนาะพี่น้องซอยเหลือเข้ามาบ่าวแพงกะสิโฮมเงินไว้ไปทาสีบ้านพี่น้องบ่าวแพงอยากทาสีบ้านให้แล้วเนาะ
ปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้อง
ปูพื้นพร้อมใส่บ้านประตู
ใส่บานประตูเนาะบ่าวแพงกะสิออมเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะพี่น้องเนาะออมไว้มีผู้ใหญ่ ซอยเหลือมาหรือว่าอุดหนุนผักมาบ่าวแพงกะเก็บออมไปหลังจากบ่าวแพงมาแต่ประเทศไทยกะบ่มีรายได้พี่น้อง ก็มาปลูกผักอยู่บ้านกะยังดีที่มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเบิดสุขุสุคน หรือว่าทางคุณพ่อสุเนศกะ ซอยเหลือเข้ามา 3,000 บาทเนาะให้ครอบครัวบ่าวแพง บ่าวแพงก็ดีใจ
ขอบใจหลายๆเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
ขอบใจ
เบิดสุขุสุข
ที่มาซอยเรือครอบครัวบ่าวแพงบอกว่า
แม่น
แม่ละไม้ เพิ่นก็ซอยเรือมักถั่วมาอีกก็1,000 บาทเนาะ
แม่น
สองสาวแพงกำลังสิเก็บอยู่พี่น้องผู้กำลังเก็บอยู่
แม่น
เท้าแสงแล้วก็บ่าวสลามแล้วก็น้องแตง
บ่าวสลามก็ออกมาพี่น้องรอเบิ่งรอส้มเนาะคลิปต่อไปเนาะบ่าวสลามก็ออกมาเก็บซอย เขาพากันเก็บอยู่พี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนเนาะผู้ใหญ่ทั้งเอื้อยหักบ่าวแพง และก็คุณแม่ละไม้และก็คุณพ่อสุเนตรทองคำเนาะผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์
เอา
คู่กาฬสินธุ์เนาะทางประเทศไทย และพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้เจ้า อยู่ดีมีแฮงสุขภาพ็แข็งแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะผู้ใหญ่ใจดีก็ทั้งเอื้อยหักและก็ทั้ง
สุขภาพเข้มแข ง
แม่เนาะ แม่หักก็มีเนาะเอื้อยหักก็มีก็ขอให้เจ้าเบิดสุผู้สุคนผู้ใหญ่ที่ อุดหนุนจุนเจือบ่าวแพงมากอะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะวันใหม่
โดย
โดยดีใจบ่ได้เงิน
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่
โดย
ดีใจก็ขอบคุณกะกราบงามๆขอบคุณเด
ขอบคุณไว้ขอ้บคุณ
อ
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณคุณพ่อไว้ คุณพ่อสุเนตรทองคำ
ขอบคุณเด้อ
เว้าก็เป็นพี่น้องเลย
วันใหม่เว้าบ่เป็นพี่เนาะ
แต่แม่ใหญ่บ้านใหม่ก็ยังเว้าบ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้องเนาะ
เงินจำนวน 3,000 บาทนี่พี่น้องบ่าวแพงก็สิโฮมเงินเนาะ สิไปซื้อสีมาทาบ้านเจ้าของเองเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าผู้ใหญ่แต่ละคนมาอุดหนุนผักบ่าวแพงก็เก็บออมไว้เนาะ เพื่อสิไปซื้อสีมาทาบ้านอยากเฮ็ดให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงมาบ้านคือเว้าหั่นแหละพี่น้องโควิดบ่าวแพงก็กลับมาบ้านก็ เพื่อนบ่าวแพงก็บ่แล้วบ่ได้สานต่อพี่น้อง ก็ปาไว้แนวนั้นเนาะบ่ได้ไปหาเงิน ทั้งนี้ก็ถ้ามีผู้ใหญ่อุดหนุนเข้ามาบ่าวแพงก็สิเก็บเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะออมไว้สิไปทาสีนำใส่บานประตูนำแล้วก็ปูกระเบื้องให้แล้วเนาะพี่น้องปูกระเบื้อง ยัง4 นิ้วบ่วันไหน บ่าวแพงก็สิเก็บขี้ออมไปเรื่อยๆเนาะ ในเมื่อบ่มีรายได้บ่าวแพงก็มาปลูกผักนี่เนาะแต่ก็ยังดีเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีซอยเหลือเข้ามาตลอด ทั้งอ้ายพรนะเพิ่นก็ซอยเหลือมาในเบื้องต้นหลายคนพี่เนาะ อ้ายพรคุณแม่ละไม้เนาะ แล้วก็พอมีแม่เกี้ยวอีกเนาะ แล้วก็คุณพ่อสุเนตรคุณหลายคนเนาะขอให้เจ้าทุกคนเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะที่ซอยเหลือเข้ามา
คุณ แม่น
เบิดทุกคนผู้ใหญ่ใจดีก็ได้
สุขภาพเข้มแข็งเบิดทุกผู้ทุกคนที่เขามาส้มส่องบ่าวแพงก็ได้
แม่นขอให้สุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุขคนเนาะบ่าวแพงกะ
มีแต่ให้ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งแล้ว
แม่น บ่าวแพงกะบ่มีหยังตอบแทนพี่น้องเนาะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนาะนอกจากก็ขอบบุญขอบคุณ เบิดสุขุสุขคนเนาะ นี่ก็บ่าวแสงน้องแตงเนาะพี่น้องเนาะ กำลังมาเก็บผักสิ เอาข้าวไปให้ป้าเมา ลงวัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปตำหมักถั่วไปแจกคนเฮ็ดวัดกินเนาะพี่น้องหมักถั่วก็ สิเป็นของคุณแม่ละไม้เนาะอุดหนุนบ่าวแพงมา 1,000 บาทจังได๋ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่ละไม้ในคลิปนี้แล้วกันเนาะถึงคุณพ่อสุเนตรทองคำเนาะ
ทุกคนนั่นแหละ
แม่น ที่ว่าได้ช่วยเหลือบ่าวแพงมาในเบื้องต้นเนาะ ให้เอาเงินโอนเงินมาให้บ่าวแพงเพิ่นว่าสงสาร ครอบครัวบ่าวแพงเนาะสงสารเห็นบ่าวแพงเล่าประวัติไปทำงานอยู่ไทยแล้วเพิ่นว่าสงสาร อยากให้บ่าวแพงมีเงินใช้เนาะ บ่าวแพงก็ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะที่ว่าเมตตาสงสารครอบครัวบ่าวแพง ที่บ่าวแพงมาแต่ประเทศไทยก็ญ้อนโควิดเป็นเหตุเนาะพี่น้องเนาะ บ้านบ่าวแพงก็บ่ได้สานต่อมาหลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้บ่าวแพงก็พอมีรายได้แหน่เนาะปลูกผักขายนำแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีก็มาอุดหนุนนำช่วยเหลือบ่าวแพงนำ บางคนก็อุดหนุนผักบางคนก็ช่วยเหลือบ่าวแพงโดยตรงเนาะ จังได๋ก็ขอขอบบุญขอบคุณคือคุณพ่อสุเนตรทองคำนี่ผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์
แม่น
คู่กาฬสินธุ์จำกัดนี่ก็ช่วยเหลือบ่าวแพงเข้ามาโดยตรงก็ขอให้พ่อ เจริญรุ่งเรืองเนาะด้านการเงินการงานเนาะเฮ็ดหยังก็ขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปเนาะคุณพ่อก็ได้ บ่าวแพงก็พอมีรายได้ก็สิเก็บสิออมความฝันบ่าวแพงน่ะคือเฮ็ดบ้านเจ้าของให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแพงก็เก็บออมมาเลยเดี๋ยวบ่าวแพงสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะตอนซื้อสีมาทาสร้างสีก็บ่แม่นไผพี่น้องน้องแตงเนาะ สิเป็นคนทาสีให้บ่าวแพงทาสีเฮือ
กับพอ
กับพ่อบ่าวแพงเองเนาะบ่ได้หาสร้างเนาะ
บ่ได้ หาสร้าง
เอาคนในเฮือนเฮ็ดเอง แพงก็อยากเฮ็ดให้แล้วช่วงนี้ก็ มีรายได้จากผู้ใหญ่นั่นแหละพี่น้องซอยมา เทิงซอยโดยตรงเทิงอุดหนุนผักบ่าวแพงบ่าวแพงก็ดีใจหลายพี่น้องปลูกผักก็มีผู้ใหญ่อุดหนุนตลอดเนาะ ก็มีกำลังใจปลูกเนาะปลูกถั่วก็ได้ขายถั่ว ปลูกผักหอมก็ได้ขายผักหอมเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาซอยตลอดก็ดีใจเนาะให้บ่าวแพงมีรายได้ ในใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวเหลือจากใช้จ่ายในครอบครัวบ่าวแพงก็สิ เก็บออมไว้ อยากทาสีบ้านให้แล้วเนาะพี่น้อง กับปูกระเบื้องให้มันแล้วซะบ่าวแพงตั้งใจมาแต่นานแหละ ดีใจเนาะมีรายได้
ช่วงบ่ติดโควิดบ่าวแพงก็ว่าสิให้แม่ เฮ็ดให้มันแล้วบาดนี้ติดโควิดเลย บ่ได้ ลงฮอดงานพ่อก็เลยโทรให้มาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ก็บ่เอาพ่อว่า เงินว่าซะโควิดระบาดช่วงนะ ก็เลยได้กลับบ้านก็เลยบ่ได้เฮือนก็เลยบ่แล้ว
แม่นบ่
ความพันก็ว่าสิให้เฮือนแล้วหั่นแหล้ว เหตุการณ์เหตุงานก็ได้
มาติดโควิดก็เลยบ่แล้วพอบ่แพง
พ่อก็เป็นห่วงหลายช่วงนะ กันซื้อของเมี่ยนอยู่ตลาดที่มุงเมืองเป็นหมื่นสองหมื่นพี่น้องเอ้ยฮอดบ่ได้ลงฮอดงานพ่อให้ถิ่มเลยพ่อบ่ให้ เอามาเลยว่าซะ ขายก็บ่ได้ไปเยี่ยมก็บ่ได้ไปทางใดมาทางใดก็บ่ได้ปลาฮอดของเขาห้องเย็นเมี่ยนเป็นผิกเป็นพัก
บ่แพงก็ถิ่มมาเบิดเนาะพี่น้องโควิดบ่แพงก็ติดแล้วตอนนั้นติดโควิดบ่สบายลงบ่ได้ขายของพี่น้องลงทุนไปก็ จมไปกับโควิดเนาะขายของบ่ได้ ลงไปก็ต้องจำเป็นต้องกักตัวรักษาเจ้าของบ่แพงกันหลังจากรักษาหายแหน่บ่แพงก็เลย ตัดสินใจกลับมาบ้านเนาะก็เลยเฮ็ดบ้านก็บ่แล้วพี่น้องบ้านได้ครึ่งหนึ่งเนาะ
แม่น
จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทางคุณพ่อสุเนตรทองคำหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ที่ซอยเหลือเข้ามาเนาะครอบครัวบ่าวแพงก็ดีใจหลายบ่มีหยังตอบแทนเด้อคุณพ่อนอกจากคำอวยพรของบ่าวแพงเนาะ
ที่เนาะ
ขอให้เจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะร่ำรวยร่ำรวยเอามาฮอดนี่ก็บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามรับชมให้บ่าวแพงในคลิปต่อไปเนาะมาฮอดนี่บ่าวแพงก็ขอกล่าวคำว่า
แม่น สบายดี
สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดีให้อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณพ่อสุเนตรกันเนาะ
ทุกคนเด้ อ